สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นสอนการใช้งานการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ในเมื่อเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เราก็จิ้มไปที่แอปได้เลยนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่เชื่อมต่อครับ แล้วก็เลือกที่สัญญาณบลูทูธนะครับ กดโอเค แล้วก็ค้นหาครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เป็นรีโมทรุ่นใหม่จะขึ้นต้นด้วย 300 แล้วก็ตามด้วยรหัส ถ้าเป็น T12 ก็จะขึ้นด้วย T12 แล้วก็ตามด้วยรหัส ถ้าเป็นรีโมท T10 ก็ขึ้นต้นด้วยรีโมท T10 แล้วก็ตามด้วยรหัส ในที่นี้ตัวอย่างเราจะเป็นรีโมทรุ่นใหม่คือขึ้นต้นด้วยรหัส 300 ครับ ทีนี้เราก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ รอสักพักหนึ่งก็จะเชื่อมต่อ ตรงเชื่อมต่อก็จะเป็นสีเขียวๆ ที่เราก็สามารถเข้าไปดูในแอป เพื่อเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับ ดูโวลต์แบตเตอรี่ ดูสัญญาณดาวเทียม ปรับสเปรย์น้ำ ดูเรดาร์ หรือตั้งค่าอื่นๆภายในแอป การ calibrate IMU calibrate แกน X แกน Y สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ